อ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง จากคลิปนี้พี่น้องพามาเบิ่งนาดำพี่น้อง นาดำก็ล้มเหมือนกันพี่น้อง อืมถ้าต้นถ้าต้นข้าวมันสูงจริงๆนะ แต่ก็บ่ค่อยล้มปานใดแต่ก็ล้มอยู่พี่น้อง นี่อันนี้นาดำเลยนี่ นี่มองมันล้มพี่น้อง คือส่วนมากแล้วนี่นาดำมันก็มันก็ไม่ค่อยล้มนะพี่น้องนาดำนี่เพราะว่า ช่องลมช่องไฟมันได้อะเนาะ อืมแต่มันก็ถ้าตรงไหนมันสูงจริงๆมันมันก็ล้มคือกัน นี่คือจังหมองนี่พี่น้อง เออเปรียบเทียบให้เบิ่ง กะกับฟังพี่พี่น้อง อันนี้เป็นข้าวไอ้กขหกเลยพี่น้องนี่ นี่อันนี้กขหก ต้นสูงนาดำก็ล้มเหมือนกัน แต่ว่าหมองทางนี้บัดนี้พี่น้อง ไอ้ตรงนี้ เห็นบ่หมองนี่ต้นมันเตี้ยพี่น้อง ต้นมันเตี้ยมันก็บ่ล้มพี่น้อง แต่ว่านาดำมาดีคือ หญ้ามันบ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ย หญ้ามันไม่ค่อยมี อืมหญ้ามันบ่ค่อยมีแล้วก็เม็ดมัน งามพี่น้องเม็ดมันงามรวงมันสวย อืม คือปัญหาเรื่องล้มนี่ก็ น้อยพี่น้อง ส่วนมากจะน้อย อืม ก็ย่างเบิ่งข้าวงามพี่น้อง อันนี้บ่มีอิหยังดอกเบิ่งข้าวงาม นี่ฝั่งนี้ข้าวเหนียวกขหก ผ่านมาเจอพอดี นี่คือจังแถวนี่พี่น้อง คือจังหมองนี่นี่ ต้นมันก็ไม่สูงเท่าไหร่พี่น้องประมาณเอวพี่น้อง ประมาณเอวเห็นบ่มันก็บ่ล้มเด้ เออแต่ว่าไอ้ หมองทางพูนใกล้ๆ ริมทางนะมันล้มเพราะว่าต้นมันสูง เพียงข้อพุ่นนะ อืมคืออันนี้ต้น เท่าเอวพี่น้อง นี่ต้นเท่าเอว เห็นบ่ต้นเท่าเอวรวงข้าวก็ ก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กพอดีพี่น้อง อืมก็เพราะฉะนั้นนี่ บ่ว่าแต่นาดำบ่ว่าแต่หน้าหว่านพี่น้อง อืมก็ถ้าต้นมันสูงจริงๆนะมันก็ล้มเหมือนกันพี่น้องเอ้ย แต่โดย แต่โดยส่วนมากแล้วก็ นาหว่านนี่สิล้มสิล้มเร็วกว่า เพราะว่าอย่างเพราะว่ามันต้านลมนะพี่น้องแม่นบ่เพราะว่ามันต้านลมมันเนาะมันมันไม่มีช่องไฟแม่นบ่ คือความห่างมันไม่ได้ คือจังอันนี้หน้านี่พี่น้อง หน้านี้เป็นไอ้ข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้านี่ อันนี้ก็บ่ล้มพี่น้องต้นกระเตี้ยนี่ สูงเท่าเอวเองนะนี่พี่น้อง มันบ่ได้สูงนะนี่สูงเท่าเอวเอง อืมเห็นบ่นี่บ่มีหม่องล้มเลย ไม่มีที่ล้มเลย อืม ก็เหมือนที่ผมบอกอะไรพี่น้องเอ้ย คือข้าวนี่ ไอสาเหตุที่มันล้มนี่ลักๆนี่ มันก็คือข้าวมันต้นมันสูงพี่น้องเอ้ย อืมถ้าต้นมันเตี้ยมันก็มันก็บ่ค่อยล้มดอก อืมก็เพราะฉะนั้นก็ ถ้าหน้าผู้ใดล้มก็ ปีหน้าแก้ตัวใหม่พี่น้องปีหน้าแก้ตัวใหม่ อืมปีนี้ก็ ปีนี้พลาดแล้วก็ไม่ว่ากันพี่น้อง อืมให้กำลังใจกัน ถือซะว่าเป็นประสบการณ์ อืมก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ย ผ่านไปผ่านมาก็หาเที่ยว ถ่ายแต่เขาให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละ เออคือจังหม่องนี้ ตรงนี้นี่เขามันห่างนี่ พี่น้องสังเกตบ่ไอ้เขาหม่องมันห่างๆนี่มันสิบ่ค่อยล้มเลยพี่น้อง อืมคือจังแบบนี้นี่ เขามันห่างเห็นบ่นี่ หม่องนี้เขามันห่าง คือฝนสิตกลมสิพัดแนวใดมันก็บ่ล้มพี่น้อง อืมคือจังไอ้นี่นี่ คือจังต้นเขาแบบนี้แม่นบ่อยู่คนเดียว ต้นเดียวๆโดดๆแบบนี้เนี่ยมันสิบ่ค่อยล้มเด้ เพราะว่าหยังเพราะว่าหนึ่งมันไม่ต้านลม สอง เวลาฝนตกมากก็คือมัน ฝนมันผ่านลมมันผ่านน่ะพี่น้องมันคือมันไม่ต้านลมอ่ะ อืม ก็คืออย่างป้ายโฆษณานั่นแหละพี่น้อง ถ้าป้ายโฆษณาป้ายไหนที่มันต้านลม มันก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะล้มอะเนาะ แต่ถ้าป้ายไหนที่มันเอ เล็กๆหรือว่าไม่ใหญ่มันก็มันก็ไม่ล่มพี่น้องมันก็บ่ล่มแม่นบ่ ก็เหมือนกันพี่น้องต้นข้าวก็ถ้าอันไหนที่มันสูงมันใหญ่ ใบมันยาวหรือว่า มันถี่จนเกินไปดิมันก็เสี่ยงล้มอะเนาะ อืมก็โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยัง มาถ่ายให้ดูบรรยากาศพี่น้องเอ้ยนี่ บรรยากาศบ้านนอกคอกนาเฮาก็ แบบนี้แหละ อืมหาแถวกรุงเทพกรุงไทยกับบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเฮาก็แบบนี้มันก็หาบ่ได้พี่น้องเอ้ย เออบรรยากาศแบบนี้เนี่ยหาซื้อไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าอยากได้คือต้องมาสัมผัสเองพี่น้อง อืมสัมผัสเอง ไอดินกลิ่นฟางพี่น้องเอ้ยเออธรรมชาติ อยู่แบบธรรมชาติ อืมก็แล้วแต่ผู้มักละว่าเนาะบางคนก็บอกว่าโอ้อยู่ในป่าอยู่ในดงบัดสิว่า เออมันไม่สะดวกหากินก็บ่สะดวกบ่สบายแม่นบ่เออบ่คืออยู่ในเมืองอยู่ในเมืองมีซอยบอกเซเว่นอืมอยากกินยามใดก็กินได้เออ ก็แล้วแต่คือว่าแหละเนาะ เออแต่สำหรับผมเนี่ยผมมักแบบธรรมชาติพี่น้อง มักแบบธรรมชาติ อืมเพราะว่าชีวิตในเมืองก็เคยใช้มาแล้วมันวุ่นวายพี่น้อง ชีวิตในเมืองเนี่ยมันวุ่นวายต้องตื่นแต่เช้า นอนดึกตื่นเช้าโอ้ยเป็นลูกน้องเขา เออบัด ลาออกจากงานมาเป็น ลูกชาวไร่ชาวนามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดไร่กิน ตามภาษาบ้านนอกเฮาก็ถึงมันจะไม่มีเงินถึงเงินมันจะไม่เยอะอะไรมากมายก็มันมันมีความสุขพี่น้อง เออมันเป็นความสุขทางใจอะเนาะ เออมัน สุขทางใจสุขทางกายอะแหละเออแต่บางคนก็สิบอกว่าโอ้ย ชาวนาตากแดดหน้าดำโอ้ยอะไรหยังคือลำบากแท้บัดสิว่าแม่นบ่ล่ะ แต่สำหรับผมผมว่ามัน มันก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากมายพี่น้อง มันคือมันมันอยู่ที่ใจเราพี่น้องมันอยู่ที่ใจเฮา ถ้าใจเราชอบนี่ ถึงงานมันจะหนักแค่ไหนมันมันก็มันก็ไปได้นะพี่น้อง ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากก็คือว่าแล้วเนาะ อืมก็โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ไม่มีสาระอะไรมากมาย มาถ่ายให้ดูอืมข้าวก็ไม่งามเท่าไหร่ อืมแต่ว่าไอ้ตรงนี้นะงามอยู่แถวนี้นะงามอยู่ อืมแถวนี้นะงามอยู่ อืมก็ โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ ประมาณนี้เดี๋ยวถ้ามีบรรยากาศดีๆอะไรทุ่งนาสวยๆงามๆเดี๋ยวจะถ่ายไปฝากพี่น้อง โอเคครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ